คืนนี้ไม่เมาไม่นอน พรุ่งนี้พระอาทิตย์จะขึ้น มันจะเป็นวันใหม่ เพราะฉะนั้นเรามาสู้ไปด้วยกันเถอะ
ฉันยังหลับดีอยู่ หลับได้โดยไม่ต้องเมา
เฮ้ยดื่มอีกดื่มอีก นี่นี่นี่อย่ามัวแต่จ้องคอมสิ มาดื่มด้วยกันเร็วเข้า
ฉันกำลังหางานใหม่ส่งเรซูเม่
โถเอ้ยหยุดส่งได้แล้วมาเร็วมาดื่มก่อน ตอนนี้กำลังสนุกเลยเร็วเข้า
<laughs>
พูดจริงๆ
ก็ได้
มา
ขอบคุณพวกเธอนะ ที่ไม่รังเกียจหน้าปลอมของฉัน
ทำไมถึงพูดแบบนั้นน่ะ หน้าปลอมอะไร ผ่าตัดแก้อาการป่วย จัดฟันแก้ไข ทำไมถึงเรียกว่าหน้าปลอมเล่า คนที่ว่าเธอต่างหากที่มีหน้าปลอมอ่ะ นั่งอยู่หลังคอมเหมือนไม่มีใครเห็น พวกเขาจะพูดอะไรก็ได้ น่าขยะแขยง
ใช่เลย เฉียวชู เธอได้ตัดสินใจเลือกชีวิตของเธอแล้ว มันไม่ใช่สิ่งที่ชั่วร้ายเลย เธอไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เธอรักความเจ็บปวด คนที่ทำให้เธอเจ็บปวด ไม่ใช่คนดี
นี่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 เฉียวฉู่เธอยังจำได้ไหม ตอนฉันเจอเธอครั้งแรก เธอทั้งคู่เพิ่งเป็นเพื่อนกัน ฉันก็คิดว่าผู้หญิงคนนี้ทั้งฉลาดทั้งสวยมีอิสระ ถ้าเธอเอาเจ้าเจ๋ของฉันไปแล้วฉันจะทำยังไงอ่ะ เธอว่าใช่ไหมล่ะ <laughs> มาดื่มกัน ฉัน
ดีจังที่มีพวกเธอ
ฉันถูกทิ้งอีกแล้วเหรอ
มามามา
<laughs> มา อ่ะ
ดื่ม
ดื่ม
มา
พอแล้วพอแล้ว
เร็ว
อ้าว
ไม่เอาแล้ว
มาเร็วชนแก้ว ฉันจะบอกอะไรให้ ตอนฉันใส่เหล็กดัดฟันครั้งแรก ฉันเนี่ยออกเสียงพยัญชนะพินอินอะไรไม่ชัดเลยล่ะ ตอนนั้นน่ะพวกเธอไม่รู้หรอกว่าฉันเป็นยังไง <laughs>
习惯了我们的平淡和没有交集的视线，
ไหนว่าจะไม่รังแกเธอ
与其面对承诺考验，
คุณไม่รักษาสัญญา ผมยอมปล่อยเธอไปเพราะคุณ
不如活在各自的
ถ้าคุณไม่บอกว่าอยากให้เธอมีความสุข แต่ผมเลือกจะเชื่อคุณ
是诺言还是谎言？不在乎也不是终点。两颗心失去关联，什么情节看来都是错觉。你总是把未来挂在嘴边，我已看穿你的表演，只是不触碰对方的底线，
ไม่งั้นผมไม่ปล่อยเธอแน่
คุณไม่รักฉันแล้ว
保有那些卑微的安全
ไม่ต้องมารักฉันแล้ว
感，还能怎么办？我想起当时爱着我的那个人，那温柔的眼神，多单纯，多认真。
คุณคะ คุณคะ ไปเปิดทีสิ
ฉันเอง
คุณเย่คะ คุณนายฉีรอพบคุณข้างล่างนะคะ
ใครคะ
คุณนายฉีบริษัทรุ่นฉีนะคะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะ
ผอ.คะ
นั่งก่อนสิ ขอโทษด้วย ที่มารบกวนเธอถึงที่นี่ ฉันเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ และได้ยินว่า เวยเวยท้อง มันทำให้ฉันนอนไม่หลับ เลยต้องมาที่นี่แต่เช้า น่าอึดอัดใจจริง
ไม่เป็นไรค่ะ คุณมีอะไร ก็พูดได้เลยค่ะ
เธอเป็นเด็กดีตรงไปตรงมา ตอนแรกชีถังอยากให้ฉันยอมรับเธอ ฉันก็คิดว่าด้วยทัศนคติของเธอทำให้ฉันสามารถเข้ากับเธอได้ง่ายมากๆ <laughs> เวยเวยน่ะ มีความมุ่งมั่นมากเลย ถึงแม้ว่าฉันจะชอบเขา แต่ความมุ่งมั่นทั้งฉันและเขารวมกัน ก็ชนะใจฉีถังไม่ได้
ฉันเข้าใจหมายถึง ตั้งแต่เด็ก ฉันเข้าใจความรู้สึกที่ไม่มีพ่อ เวยเวยกำลังตั้งท้องลูกฉีถัง ไม่ว่ายังไง ฉันไม่มีทางจะพรากพ่อของลูกเขา
นั่นคือสิ่งที่ฉันบอกเวยเวย ตอนนี้น่ะ เธอกำลังตั้งครรภ์อารมณ์ของเธออาจจะผันผวน